ไห้จนว่าสะเอื้อนจนว่าไอ
นั่งไห้อยู่ผู้เดียวอยู่เถียงนานั่งอยู่ร่ม
ไห้จนบ่มีน้ำตาไห้ความว่าไห้
กระแซงมาแน่เป็นต้นไม้ต้นนี้ล้มใจหายเบิดโอ้คิดว่า น้องรัฐเพิ่นย้านแล่นออกไปนอกบ่จักคิดในใจ
เพื่อจิรัก
ต้นไม้ใหญ่ย้านเลย
แนวบนเตียงอัน
ปาโธ่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง สองคนก็บ่หุ่มความมันใหญ่ น้ำก็ท่วม โอ้ ฮอดครึ่งสวนคำแสงเลยเบิดนะมันก็ งัวก็บ่หนักไม้ก็ล้มทับอีก ถ้าต้นนี้หั่นพี่น้องต้นนี้บ่ฮอดเที่ยงก็น้อยหนึ่ง เห็นบ่ อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย ต้นไม้หักลาวๆอยู่บนต้นไม้ใหญ่ตัวนี้ ลงเกือบฮอดเที่ยง นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง อะเด้ๆ
นี่ นี่อยู่ตอนนั้นก็
ๆนี่ต้นหนึ่ง
ต้นไม้ตาย
นี่ก็ต้นหนึ่งนี่ลงนาเที่ยงเลย
ต้นหนาต้นตาเขาเลย
คุณอีกต้นหนึ่งทั้งคุณ
เออไปส่ง
นี่ นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง น้องรัดอยู่เที่ยงผู้เดียว
ให้
นั่งไห้ผู้เดียวนั่งนั่งไห้โหกๆเลย
บ้าที่บ่ให้อันนั้นลมมันแห้งๆเสียงจนกลัวดิ เสียงมันจนแกง
เจ้าขึ้นอยู่เที่ยงเป็นไงเที่ยงมันค่อยเที่ยงมันสิล่ม
เออ มันแกงก็คือเทศไม่ใหญ่แล้วบอกเราว่าการฝนตกแห้งนี่ลงไปอยู่ตารางเลย
เออแม่นนั่นแหละ
พอก็ลงไปอยู่
ฝนตกแห้งๆลมแห้งๆต้องลงอยู่หาลงอยู่ต่ำสุด บอนโล่งๆฮะมีจากต้นไม้ใหญ่
ก็อยาก ถ้าแบบอันนั้นเห็นต้นไม้ลมอยู่หันลมผ่านต้นไม้ต้นนี้แห้งแต่แห้งว่าจนแบบมันโยกไปโยกมาพอเป็นห้องเอาห้องเอา ต้นงบต้นกา
นั่งไห้อยู่ผู้เดียวพี่น้องคำแซงน่ะเมื่อบ้าน วังประมาณห้าโมงกว่านี่แหละพี่น้องเพราะว่า
เดี๋ยวเมื่อมีดแป๊บเดียวเอง
เพราะว่าแล้วอันนี้เด้
เดี๋ยว
พากันลกหญ้า ค่ำๆแล้วก็พากันชวนกันขึ้นแล้วก็คำแซงกันเมื่อเอาข้าวเนาะ ข้าวอันข้าวเหนียวอันนึงอยู่บ้านพี่น้อง ให้แม่นึงอยู่บ้านเนาะนึงแล้วก็เมื่อเอายามยามเช้ายามแลงหั่นแหละมาเอาข้าวมากินอยู่หน้าเนาะลกหญ้ามันนี่แหละพี่น้องไถไร่ไถนา คือเห็นในคลิปนั่นแหละ คำแซงว่าเมื่อเอาข้าวเนาะแล้วก็เอาน้ำกินน้ำกินก็บ่ได้ออกมาซะนะ ได้แต่ข้าว เผาบุเผาบุพ้นออกมาย่านน้องรัฐเพิ่นย่านนั่นแหละออกมาพนังไห้อยู่ผู้เดียว
อืม คนงบคนกาบบ่เศร้าจังเทื่อเป็นคือสิเศร้าเพราะว่าเอื้อมา ไห้จนว่าสะเอื้อนจนว่าไอ
นั่งไห้อยู่ผู้เดียวอยู่เถียงนานั่งอยู่ร่ม
ไห้จนบ่มีน้ำตาไห้ความว่าไห้
กระแซงมาแน่เป็นต้นไม้ต้นนี้ล้มใจหายเบิดโอ้คิดว่า น้องรัฐเพิ่นย้านแล่นออกไปนอกบ่จักคิดในใจ
คิดอยู่หรอก
ต้นไม้ใหญ่ย้านเลย
แนวเบิ่งเสียงอันนั้นดาวค่ะข้อยสิแล่นไปเถียงเลาพู้นบ่
ไปเบิ่งต้นไม้ใหญ่นี่โอ้ ใหญ่แฮงอีหลีเด้อพี่น้องโอ้ต้นไม้อยู่พุ่นมันล้มมาพี่มันก้น
อยู่ดินเขาพู้นใดดินน่ะต้นต้นไม้ค่ะ
นี่ต้นหนึ่งนี่เด้ ต้นไม้ขาวไม้ซักพู้เห็นบ่ ผ้ากระเลื่อม
เพราะว่าคันเจ้าบ่มาเจ้าข้อยสิอยู่แนวใดข้อยสิแล่นไปหาเขาพู้นบ่
เมื่อเอาเข้าคำแจ้งก็บุผาบุพ่นออกมาเลยมันบ่เศร้าพี่น้องตกแห้งอีหลีได้บ่มันค่อยๆได้พ่นก็
ครับ
บัดนี้เทิงลมอีกลมก็ลมแห้งอีหลีล่อ
มันบ่แม่นฝนอันนี้มันเป็นพายุแล้ว
เออพายุอะไร
ตกก็เทิงตกเทิงลม
บ่เห็น ในข่าวก็บ่เห็นแจ้งเตือนอิหยังใดว่าพายุสิเข้าสิหยังพี่น้องก็เลย
เออ
บ่ได้เอะใจหยัง
มีแต่อันนั้นเห็นในโทรศัพท์ได้ว่าสิมีฝนฟ้าอากาศยามแลง เก้าเปอร์เซ็นต์ว่ะ
เปียกเบิดบ่อนอยู่บ่อนนอนก็พี่น้องเอ้ย นอนจั่งใดบัดนี้ แมงไม้สิเข้า
ข้อยแฮ่งอันนี้แหละ
ใครแต่น้องรัฐปลุกไว้แน่ทางนี้มันพระเขา
นอนบ่หลับเลยมื้อแลง เห็นแล้วมันสิฝันเห็นอีกแล้ว ต้นไม้
ทันเห็นยัง
ต้นไม้มันล้ม ข้อยคิดว่าอันบักเห็บตกบ่ ดังแบบคือเอ็นขาดนี่แหละ กับกับอื้อเสียงอิหยังเดะเขาว่า แหนม
นั่งไห้อยู่ผู้เดียว
แนมเมือหลังก็บ่กล้า ฟังแต่เสียงรถว่าไผสิมาคันไผมาเอิ้นนั่นไวเลยนะ ย้าน
เมื่อเอาเขาเมื่อวังค่ำๆนี่นะเมื่อเอาเขาแล้วว่าจะออกมาเมื่อเอาเขาแล้วพระ หาเอาเขาหน่อยหนึ่งแล้วก็พระ พ้นบ่พ้นบ่ได้อันนั้นใด
ฝนบ่ได้แรงบ่ได้
บ่ได้ฮ้องบ่ได้อิหยังใดฟ้าบ่ได้ฮ้องใด อยู่เขาหนึ่งอาดมาโลดใด
เออ ข้อยลกหญ้าอันนั้นฮอดข้อยแล้ว
แบบตกแล่นมาโลดใดพี่น้อง มันบ่ได้เตือนใดบ่ได้มีว่าเสียงฟ้าฮ้องฟ้าแตกอิหยังบ่
ตกมาแบบ
ตกอาดบาดเดียวโลดใด
ตกแบบแรงเลยหั้นนะ
อืม ตกอาดมาแล้วก็แป๊บเดียวอยู่เบิ่งน้ำในอันน่ะหน้าบ้านนี่อันน่ะเต็มเลยเออ
เห็นบ่ น้ำบ่ได้ขึ้นติเนาะ
โอ้ยน้ำเสนี่คืนนี้มันตกนี่ น้ำเสน้ำเส
ให้ข้อยอันนั้นคันคิดว่าฝนอันน่ะฝนสิตกบ่มัน คือเป็นแดดแดดอันนะแดดแดดแล้วก็ร่มแดดแล้วก็ร่ม บ่พอคาวหากะเสียอั่นว่ามันสิจอดกันแหละเอื้อมาข้อยก็แล่นไปกู้เครื่องแล้วก็เอาขึ้นมาไว้
เอาเข้าแล้วก็ตอนแรกมันตกบ่ได้ลมตกบ่โดนเติบใดบ่ได้ลมตอนนั้นก็เอาเข้าแล้วก็นั่นบ่ได้ลมบ่ได้หยังบ่ได้ฮ้องบ่ได้แตกอิหยังก็เลยว่าถ่ายจักหน่อยมันห่วยจั่งสิออกบัดแล้วพอเราโอ้แล่นแบบว่าพ่นมันแล่นนั่นน่ะมันตกแล่นอ้าดไปมิด
อืม ห้า ส่ำห้านาที
แล้วก็คือว่าเซาแบบห่วยๆแล้วจนอ้าแล่นมาคืนตกแล่นไปแล่นมาพ่นน่ะบัดแล้วก็ลมมา
โดนอยู่ ล่ม
แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแม่ว่าเสร็จลูกข้อยอยู่ผู้เดียวอยู่นาเป็นจั่งใดเด้
ร้องจนใจสิขาดความว่าอยาก
คันข้อยนี่ตายโลดแม่ว่า
ก็เกือบใจขาดพู้นแหละย้านต้นไม้ก็เพราะต้นไม้ย้านลมก็ปานนั้น
ก็เลยตัดสินใจบุออกมาเลยพี่น้องเอ้ยบุออกมาว่าดาต้นไม้นำทางหักไม้หักมาแต่พู้น
แต่ถ้าเขามา
แต่หน้าเบิดแต่เฮ็ดหน้าเบิดมานี่ไม้งาไม้ตายไม้เป็นหักทับทางมีแต่ว่าใครแต่ว่างาบ่ใหญ่งาส่ำข้อส่ำแขนอิหยังนี่แหละนี่นำมานี่หักเบิด
ข้อยจนสั่นอุ้มเอาหมามากอดย้านความย้านแรง
ทางนี้ค่อยแรงกว่าทางบ้านอีกลม
แรงโคตรแรงโลดจะไปเบิ่งในคลิปข้อยหั้น
ทางบ้านนะ ก็แรงอยู่ทางบ้านนะแต่ว่า
มันมีต้นไม้เด้
บ่น่าจะบ่ บ่น่าจะจะส่ำนี้เพราะว่าอันนี้แรงอีหลีนะเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ล้มหลายต้นนะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นนี่สิให้เบิ่งอีกว่ามันน่าจะบ่แม่นบ่มีแต่ในบ่อนนี้นะน่าจะมีบ่อนอื่นก็หลายพี่น้องเอ้ย
อืมอยู่นี่แรง ตัวเมี้ยนของข้อยบ่ทันลมมันมา
บุมาทิ่มรถอยู่พู้นเขามาบ่ได้มาวันนี้เห็นเพิ่นนั่งไห้อยู่กลางโงกๆ
ข้อยว่าคันเจ้าบ่มาข้อยตายแท้ๆบ่แม่นสิอันนี้ตายญ้อนฝนข้อยสิร้องไห้จนใจขาดตายโลดข้อย
อือฮึ
คันฝนบ่เซาแหน่
เด้ง
อันนี้ก็หนีปะ
เด้งบ่อยู่นำแม่
อุ้มเอาฟ้าร้องแล่นหนีปะเจ้า
เด้งคือบ่อยู่นำแม่ มามันย้าน
หือ
เวลาผ่าแตกผ่านั้นมันคือว่ามันย้านอยู่แหละมากะบ่อยู่นำแม่บักเด้งเอ้ย
บ่แล้วพู้นแหละจั่งมาจะมาหยังตอนนี้ ความว่าฝนแรงอั่นป๊าดได้ยินแต่เสียงหากไม้คือสิแม่นหากไม้แหล้วมันขาดปึดๆๆๆฮึ
ไม้มันลั่น
ข้อยคิดว่าหมากเห็บ
ซะเนินมันขี้ดินโลดแหละ
หมากเห็บตกบ่กัดๆๆๆจักหน่อยทางนี้อื้อลงบัดแล้วบ่พอคาวอีกทางนี้อื้อลงอีกป๊าดข้อยว่าหากบ่ได้แนมเบิ่งทางหลังเดะหั้นได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
คิดว่าเสียงอยู่ทางหน้านี้
แหน่ยังเว้าเข้ามาเขาแนมเห็นต้นไม้โอ้ใจหายใจคว่ำคิดโอ้ย้านน้องรัฐเพิ่นย้านเพิ่นตื่นแล่นออกแล่นเข้าหั้นแหละ
ข้อยว่าเอ้าคือเสียงไม้ ข้อยคิดอยู่ว่าคันเจ้าบ่มาหั้นข้อยสิแล่นไปเถียงเลาอยู่หั้น
ต้นไม้ไปอยู่ใกล้ๆเถียง
ข้อยว่าฝนแรงก็บ่กล้าอีกย้านอีกคิดเห็นแบบว่าเขาบอกว่าถ้าฝนตกฟ้าร้องอย่าสิแล่นออกไปกลางเดินเด้อก็คิดย้านตัวนี้จักสิเฮ็ดจั่งใด
ออกไปได้แต่ว่านี่โลดแต่ต้นไม้ใหญ่อันนี้เวลาฝนตกฝน
อืม ข้อยก็ย้านอีกนี่ต้นไม้ใหญ่ให้เขาตัดทิ้งไปเด้อ
อยู่ไส
นี่เด้ต้นไม้บักใหญ่ใหญ่นี่
อยู่ไสตัวใด
นี่นะข้างเถียงนี่นี่นี่
โอ้กกดู
ย้านอีก มันแล้วฮอดยามแล้ง หรือบ่ก็ให้เขาปั๊มลง
เสียงรถออกมา
ใส่ลุงปอม
อืมคืออยู่
เราบ่ได้อยู่นา
บ่เห็นอยู่บ้าน
เพิ่นว่าตายแล้ว
นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเก็บพากันเก็บพากันเมียนก่อนเนาะมัน
บ่มีรถผู้ใดขี่กายจักคัน
พากันเก็บเมียนมันอยู่บ่อนนอนก่อนพี่น้องเมียนบ่อนอยู่บ่อนกินก่อนเป็นจะได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบุญอีหลี
ข้อยคือสิกินข้าวบ่ลงแล้วข้อยนี่นะ
บุญแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย
เออจั่งนกจั่งกาพู้นแหล้วข้อยก็ได้ มาแคมทางล้มเบิดเลยนี่
หลังจาก ผ่าน วิกฤต ไปพี่น้องเอ้ย ได้หาน้องรักไปอาบน้ำเนาะ เยี่ยงน้ำเยี่ยงเบิ่งน้ำเบิ่งหลัด
ฮะ
เยี่ยงน้ำเบิ่ง
น้ำนี่บ่ อุ่นอยู่
คุณบ่
บ่มันเอ่อน้ำใสแล้วมันตก อันนี้มัน บ่ใส
ดังไผ่เฮ็ดกิ ดังไผ่กินข้าวกับพี่น้องเอ้ย ติดอยู่บ่เด้ เปียกเบิด ไม่ล่มทับทางทับหยังเด้คือว่า ได้ยินแต่เสียงจักรปาดเอียแน่
ส่วนนั่นแหละโอ้เอาเบิดเอาไปไป มันบ่มีนะแถวนี้เนาะ
ส่วนไผ
เอาเบิด
เอาเบอร์มันเมื่อมัน
เมื่อไหร่
อ่ะ ก็มันเมื่อยังว่ามันสิมาไทยหน้ามือมือฮื้อมือตึงเพราะว่ามันสิเมื่อไทยหน้าหุดมัน
มันมันเอาไว้
เมื่อแต่ แต่นี่แล้ว
น่าจะแบบ
เออ เมื่อวิทย์แล้วฝนจะได้ตก
เห็นที่เราไปบ่ได้นะ
เดี๋ยวสิดังไฟก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน โอ้จะแม่นว่าคักพี่น้องเอ้ยตายแม่น เป็นบุญ ว่า น้องรัฐบ่ได้ออกไปแต่ไสบ่ได้ออกไปแต่เที่ยง อย่าหยอกกันมันเปื้อน เด้ง บอกว่าอย่าหยอกกันเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอาไหม ดังไฟปะพี่น้องโบว่าสิติดหรือบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เละเทะไม่พื้นก็เปียก
เล็กก็หอย
ฮะ
นี่ขยันกดตัวนี้
กกดู
ใส่เสื้อ
นี่กกใหม่อันนี้
ลูกอี
กกอิหยังเขินวะ จักมันตายเลยบ่เห็นใบมันก็เลยเอานะ
ตัวนี้นี่ขั้นบ่ค่ายเฮียนเขาเต็งไหวนี่ก็สิลบอยู่บ่จ๊ะ
นาง พัวบ่อยู่นางไห้หุ้ยๆเนาะ
อืม ทั้งไห้ทั้งห้อง จะไปเบิ่งคลิปขอจะสิอีต้นขอให้เนาะ
<laughs> ต้นนี้ได้แหละข้อยก็ตาสวดตาหนวดปิ้วออกมา ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ต้น ใหญ่อีหลีเลยพี่น้องบ่แม่นน้อยๆ อันนี้ก็ต้นไม้ล้มน่าจะล้มทับทับทางหรือทับเที่ยงเขาบ่พี่น้องเห็นบ่เขาปาด
เออย่านดู
เขาปาดอัน เสียงจักเขาปาดไม้ออก
ทางทางนี้เขาสิเล่นเอ้า
จักก็ต้นไม้ล้มทับทับเที่ยงเขา เขาปาดจักแน่นๆอยู่ ปาโธ่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง สองคนก็บ่หุ่มความมันใหญ่ ก้นเนาะบ่แม่นมันหักพี่น้อง คล้ายๆแบบ มัน หากแก้วมันบ่ บ่แน่นอะนะหากหากมันบ่แน่นเนาะ อันนี้คือทางเที่ยวเนาะ อันนี้คือสวนมันคำแสงนี่เห็นบ่ ล้มทับสวนมัน น้ำก็เต็ม น้ำก็ท่วม โอ้ ฮอดครึ่งสวนคำแสงเลยเบิดนะมันก็ งัวก็ปะหนักไม้ก็ล้มทับอีก ถ้าต้นนี้หั่นพี่น้องต้นนี้บ่ฮอดเที่ยงกันหน่อยหนึ่ง เห็นบ่ ต้นกกขอ แต่ว่าดีแต่ว่าบ่ลงเนาะ สูงเสียวอยู่ อีกต้นหนึ่งพี่น้องพี่ อันนี้ต้น อิหยังวะ มงยานต้นไม้เปื่อย ต้นเปื่อยเนาะอันนี้ก็ต้นต้นขอวะเออต้นขอก็ขอ ก็มาขอ นี่ก็ก็มาขอใหญ่นี่โห สูงบ่สูงฮอดเที่ยงนะขลมกะ นี่แต่บ่ลมอันนี้ก็ก้นคือกันพี่น้องบ่ได้หัก มีแต่ก้นส่วนหลาย อันนี้ก็ เครื่องใกล้เครื่องอีกพี่น้องหมดส่วนมันกับแสงเห็นบ่ นี่มีแต่มันเบิดเลยนี่ แล้วจะแม่นคักพี่น้องเอ้ย แนวนี้ก็มี จักหลาย ไผเขาติดอยู่บ่เด้ บ่ส่งสิติด หลังตีนเนี่ยมันนึง หลังตีนเนี่ยมันนึงเปื้อนเลย โอ้ไผ่บ่ติดซ้ำพื้นมันเปียกนะพี่น้องเอ้ย อ่ะกับผู้หญิงหลายพี่น้อง ก็สิ โจ้ไหวส่ำนี้แหละมีแต่ไปเบิ่งติดตามข่าวๆเบิ่งมื้ออื่นอีกพี่น้องสิเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็แจกสิให้เบิ่งเนาะกลางเว้นมันอาจจะ ภาพมันจะได้เห็นแจ้งเห็นกว้างเนาะ กลางคืนนี่มันก็เห็นมุมจ่อๆพี่น้องเห็นแต่ แสงไฟเนาะกล้องมันก็บ่อันนั้นปานใดเนาะ เดี๋ยวติดตามเบิ่ง
คือมันเฉยๆเนาะปกติเนาะ
มันสิเอาไปฝุ่นดิ กกดูนี่ หนาเที่ยงเลย
อย่างตอนลมมัน
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปไหนพี่นะ